กับนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมทุกๆท่านค่ะ วันนี้รายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมประจำวันพุธที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 492 ว่าด้วยเรื่องสุจริตธรรมนำสุข ดิฉัน ดร.กัญญารัตน์ คำคุณเมือง หัวหน้าสำนักงานกรรมการเหรัญญิกเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจาก ท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ซึ่งท่าน เป็นอุปนายก ฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศ เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย เป็นเลขานุการมูลนิธิเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ท่านอาจารย์พันเอกพิเศษเสน่ห์ เขียวมณี นาคหลวง เปรียญธรรม9ประโยค สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ แล้วก็ขอถือโอกาส นมัสการพระคุณท่านทุกรูปนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับผู้ชมที่ติดตามรายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมทุกท่านครับ
อาจารย์คะวันนี้หัวข้อเรื่องสุจริตธรรมนำสุขค่ะ อาจารย์จะเน้นย้ำเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็เนื่องจากว่า ใน ช่วงนี้นะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย ที่เราเห็นกันอยู่ใน สังคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่าย อาณาจักรหรือฝ่ายศาสนจักรนะครับก็มีเรื่องเกิดขึ้นมากมาย เราก็มาดูเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น นะครับว่า สาเหตุมาจากอะไร นะครับ ก็พอจะสรุปได้ นะครับสาเหตุหลักๆนะครับที่เกิดเรื่องราวเกิดปัญหาขึ้นในสังคมเนี่ย ก็มีอยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าเรื่องนั้นเป็นไปในทางที่ดี ก็แสดงว่าเป็นเรื่องที่ สุจริต นะ แต่ถ้าเรื่องนั้นเป็นไปในทางที่ไม่ดี
ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องที่มาจากทุจริต ก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไป
ค่ะ
นะครับทีนี้เราจะมาดูว่าสุจริตทุจริตเนี่ย มันก็เนื่องด้วย ความประพฤตินะ ทางกาย ทางวาจาแล้วก็ทางใจ
ค่ะ
ผ่านทางสามทางนี้แหละไม่มีทางอื่น ก็คือทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจ แต่ว่าคำว่าสุจริตทุจริตเนี่ยพอพูด สองคำนี้ขึ้นมาเนี่ย คนทั่วไปก็จะรู้ทันที ว่าหมายถึงอะไรใช่ไหมครับ ว่าสุจริตก็คือความประพฤติดี ประพฤติถูกต้อง นะครับ ทุจริตก็คือความประพฤติที่ไม่ดี ที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
หรือ อาจจะพูดว่าสุจริต ก็คือความประพฤติ ที่ เป็นบ่อเกิดหรือเป็นทางให้เกิดบุญ ทุจริตเป็นบ่อเกิดหรือเป็นทาง ที่ทำให้เกิดบาป
ค่ะ
ของเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าสุจริตนี่ก็เป็นเรื่องของประพฤติในสิ่งที่ดีงาม
ค่ะ
ความประพฤติในสิ่งที่ดีงามนี่ก็เรียกกันว่าบุญนะ ก็เป็นบุญ ทีนี้ความประพฤติในทางที่ไม่ดีเนี่ย นะครับก็เรียกว่าเป็นบาป
ค่ะ
เราใช้บุญคำว่าบุญแทนความดี เนาะแล้วก็ใช้ คำว่าบาปเนี่ย
ค่ะ
นะครับแทน ความประพฤติหรือทางที่ไม่ดี
ค่ะ
ก็มีสองอย่างเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นความประพฤติ ของบุคคลเนี่ย ถ้าเป็นไปในทางที่ดีเราก็เรียกว่าความประพฤตินั้น สุจริต ทีนี้ถ้าความประพฤติเป็นไปในทางที่ไม่ดี เราก็เรียกความประพฤตินั้นว่าทุจริต ก็มีสองอย่างนี้เท่านั้น
ค่ะทอทหารกับสอเสือ นำหน้า
ทอทหารกับสอเสือ ผลของการประพฤติดีแล้วก็ ประพฤติไม่ดีเนี่ยมันก็ให้ผล สองอย่างเหมือนกัน คือ สุจริต ประพฤติดี ก็มีผลเป็นความสุข หรือนำความสุขมาให้ ถ้าประพฤติไม่ดี ก็มีผลเป็นความทุกข์ หรือนำความทุกข์มาให้
ค่ะ
ก็สองอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่า คำว่าประพฤติ สุจริตประพฤติทุจริตเนี่ย มันก็เกี่ยวกับความซื่อตรงอีกเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นในทางพระศาสนาเนี่ย พุทธศาสนิกชน ก็ต้องซื่อตรงต่อพระธรรมวินัย
อืม
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติพระวินัยไว้อย่างไร นะครับ พุทธศาสนิกชนก็ต้องยึดถือ ปฏิบัติตาม
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระสงฆ์ หรือฆราวาส อย่างเช่น เรื่องศีล นะครับ บัญญัติเรื่องศีลสำหรับฆราวาส ก็ศีลห้า ศีลแปด ศีลอุโบสถ เราก็ปฏิบัติตาม ศีลสำหรับพระภิกษุนะครับก็คือศีล227พระสงฆ์ก็ปฏิบัติอยู่ใน
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
ดังนั้น
ขออภัย
ก็อยู่ที่ ความซื่อตรงเนี่ย ตอนนี้ถ้าความซื่อตรงนี้ก็มาจากสุจริตนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ใครถ้าประพฤติสุจริตธรรม ก็จะมีความซื่อตรงซื่อตรงต่อพระธรรมวินัย นะครับสำหรับอุบาสกอุบาสิกาทั่วไป ก็ปฏิบัติอยู่ในศีลห้าศีลแปดศีลอุโบสถนะครับ ก็ถือว่า ตั้งตนอยู่ในทางสุจริตเนาะ ตั้งตนอยู่ในทางสุจริต นะสำหรับพระภิกษุก็ปฏิบัติตามสิกขาบทนะ ศีล สำหรับพระภิกษุ227ข้อก็ปฏิบัติตามนั้น แล้วการปฏิบัติเนี่ยก็ต้องปฏิบัติแบบซื่อตรงนะ แบบซื่อตรงศีลห้าก็ต้องศีลห้าจริงๆ <laughs> รักษาศีลห้าจริงๆไม่ไปทำให้ศีลมันด่างมันคล้อยมันทะลุมันขาด
อืมอืม
ก็ต้องรักษาให้จริงก็มีความซื่อตรง ในการที่จะรักษาตั้งใจจริงในการที่จะรักษา
ทั้งต่อหน้าและลับหลังผู้คนนะคะ
ทั้งต่อหน้าและลับหลังอย่างที่ว่า
อืม
ต้องมีความซื่อตรง ทีนี้ถ้าใช้วิธีการ เลี่ยงนะครับเลี่ยงที่เขาเรียกกันว่าชอบเลี่ยงบาลีอะไรประเภทนี้นะ ก็คือหาวิธีการว่าทำอย่างไรนะครับ เราจึงจะทำละเมิดศีลได้โดยที่ไม่ผิดศีลบางคนคิดอย่างนั้นนะ ว่าทำไงจะ ทำการบางอย่างนะที่เป็นการละเมิดศีลแต่ว่าไม่ผิดศีลมีวิธีทางทำได้อย่างไรบ้างนะครับก็พยายามที่จะทำอย่างนั้นอันนี้ก็เรียกว่าไม่ซื่อตรงนะไม่ซื่อตรง
อืมอืมอืม
ศีลห้าง่ายๆ เพราะว่าอทินนาทานนะครับไม่ถือเอาสิ่งของที่ผู้อื่นไม่ได้ให้เนี่ย ไม่ว่าจะโดยวิธีการใดๆก็ตาม
อืม
นะครับถ้าครบองค์ของอทินนาทานก็เป็นอทินนาทานทั้งสิ้น แค่มีไถยจิตนะครับที่จะเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเองเนี่ย มันก็ถือว่าไม่ซื่อตรงแล้ว
ค่ะ
ไม่ซื่อตรง ในศีลข้อที่หนึ่ง ในศีลข้อที่ ไม่ใช่ในศีลข้อที่สองนะไม่ใช่ศีลข้อที่หนึ่ง ที่นาทางในศีลข้อที่
กำลังจะแย้ง <chuckles> ค่ะ
หรือ ข้อที่หนึ่งเนี่ยอย่างเช่น
ปานา
เราห้ามฆ่าสัตว์อย่างนี้นะเราก็ต้องมีความซื่อตรงนะต่อการรักษาศีลข้อที่หนึ่งนี้ก็คือไม่คิด ทำร้าย นะครับไม่คิดที่จะเบียดเบียน แล้วก็ไม่คิดที่จะนะครับเอาชีวิตของสัตว์อื่น
ค่ะ
นะครับไม่ทำลายสัตว์อื่นให้ถึงกับ ชีวิตอันนี้ก็คือความซื่อตรง คุณจะทำโดยวิธีการใดฆ่า เบียด ก็ถือว่า ไม่ซื่อตรงเลย
ค่ะ
ต่อ พระวินัยหรือศีลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้นะ นี่ว่าต้องมีความซื่อตรงเข้ามา ประกอบตั้งใจรักษาจริงๆถ้าทุกคนเนี่ยตั้งใจรักษาจริงๆเนี่ยนะครับมันได้ผลเลย อย่างนี้กาเมสุมิจฉาจารเนี่ย ใช่ไหมครับ นะครับไม่ประพฤติผิดใน ภรรยาสามีของบุคคลอื่นเนี่ยตั้งใจรักษาจริงๆเนี่ย นะครับมีความซื่อตรงจริงๆเนี่ย เราก็จะไม่มีความผิดพลาดในเรื่อง เราก็จะไม่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องนี้เลย
อืม
อันนี้คือความซื่อตรงนะฮะ แต่นี้ถ้าไป
ไม่ใช่ว่าผิดไม่ใช่ผิด
คิดโดยวิธีการอื่นไม่ซื่อตรงเนี่ยผลมันก็จะตรงกันข้าม
ข้อนี้หลายคนเข้าใจแค่ตรงที่ประโยคที่อาจารย์แจ้ง ให้ทราบเมื่อสักครู่นะคะแต่จริงๆแล้วการผิดลูก ก็ถือว่าผิดข้อนี้ด้วยเพราะว่า
ครับ
ลูกเนี่ยก็ได้รับการเลี้ยงดู อบรมมาตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งโตอย่างเงี้ยแล้วก็เรา ไปทำความเสียหายให้แก่ลูกของผู้ปกครองเขาเนี่ยก็ถือว่าผิดพ่อแม่ไม่ได้อนุญาตหรือผู้ปกครองไม่ได้อนุญาตใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับอันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าศึกษาละเอียดในรายละเอียดลงไป
อืม อืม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 
นะครับเราก็จะเห็นว่าอันนั้นก็คือ บุตรนี่นะครับ ธิดาเนี่ยที่บิดาคุ้มครองนะครับรักษา มารดาคุ้มครองรักษาอยู่ในการดูแล ของบิดามารดาหรือผู้ปกครองเนี่ยเราไปประพฤติผิดก็ถือว่าผิดในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ดังนั้นก็ให้มีความซื่อตรง คือถ้าไม่ใช่ สามีหรือภรรยาของตนเองแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ไปเกี่ยวข้อง
อืม
นะครับอันนี้นะฮะคำว่าไม่เกี่ยวข้องนี้ก็คือไม่เกี่ยวข้อง ในเชิงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง
อืม
แต่ถ้ามีปฏิสัมพันธ์ แบบเป็นมิตรไมตรีต่อกันเนี่ยก็สามารถที่จะเกี่ยวข้องได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะลึกซึ้งไปมากกว่านั้นจึงเป็นลักษณะเชิงชู้สาวอะไรลักษณะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าไม่ซื่อตรงต่อการรักษาศีลข้อนี้เหมือนกัน
อืมใช่
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความซื่อตรงนะครับก็ต้องปฏิบัติให้จริงจัง นะครับ
ค่ะ
ก็ มุสาวาทอย่างนี้ นะครับก็ต้องมีความซื่อตรงนะครับ อย่าไปบอกนะครับ มุสาด้วยวิธีการใดๆก็ไม่ได้นะจบด็อกเตอร์ก็ต้องจบจริงนะ อย่างด็อกเตอร์กัญญารัตน์นี่นะครับศึกษาจบนะครับดุษฎีบัณฑิตนะครับโดยการศึกษานะ ไม่ใช่ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์อย่างนี้อันนี้ก็คือความจริงนะครับเป็นสัจจะอย่างนั้นนะครับ
อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะประกาศ ได้อย่างภาคภูมิใจ ว่าเราจบดุษฎีบัณฑิตนะ แล้วก็สามารถเรียกกันว่าด็อกเตอร์ได้อย่างภาคภูมิใจ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือซื่อตรง แต่ถ้าเราไม่ได้จบ นะคุณวุฒิ ใดๆเนี่ยนะครับหรือว่าไม่ถึงคุณวุฒิใดคุณวุฒิหนึ่งแล้วก็จะไปอ้างว่าจบเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ซื่อตรงนะ
อืม
ครับก็ยังเป็นมุสาวาทอยู่นั่นแหละ มันก็มีผลนะ
มีผลมากเสื่อมความเสื่อมศรัทธา
แม้แต่ นักการเมือง นะครับนักการเมืองอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปยื่นคุณวุฒิปลอมอย่างนี้นะฮะสมัครเข้าไป นะครับ เลือกตั้งอย่างนี้ นะครับเมื่อเขาพิสูจน์ทราบว่า วุฒิหรือคุณวุฒิที่ ใช้ในการสมัครนั้นไม่ใช่คุณวุฒิจริงไม่เป็นความจริง นะครับ
อืม
ก็จะมีผลให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนในภายหลังกัน เหมือนกันหมดเลยครับอันนี้เกิดจากความไม่ซื่อตรง
ค่ะ ใช่
เกิดจากความไม่ซื่อตรงทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น สุจริตธรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องสำคัญสำคัญแบบสุดๆแหละค่ะอาจารย์คะ
ครับ
เพราะว่าคือถ้าเราพูดกี่ครั้งร้อยครั้งก็เหมือนเดิมนะคะเรื่องของความจริงเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ เพราะว่ามันเป็นสัจจะประจำโลกแล้วก็สร้างเหตุอย่างไร
ค่ะ
ผลก็จะเกิดตามเหตุที่สร้าง
ใช่
นะครับสร้างเหตุอย่างไรก็จะได้รับผลอย่างนั้นแน่นอนนะฮะถ้าสร้างเหตุจากความไม่ซื่อตรงมุสาวาทเนี่ยมันก็จะ แสดงผลแล้วก็ให้บังเกิดผลนะ ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะ
ใช่
ไม่วันใดไม่วันหนึ่ง
บางคนนะคะอาจารย์คะบางคนเนี่ยความศรัทธายังไม่ถึงที่สุดอะค่ะยังไม่ได้ศรัทธาแบบ100%เต็มนะคะเวลาได้ยินข่าวในเชิงลบ
อันนี้
เกี่ยวกับ ตัวแทนของ ศาสนานะคะกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็น
ครับ
คฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตามแต่เนี่ยก็เกิดความเสื่อมศรัทธา ซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะศาสนาพุทธก็ยังเป็นศาสนาพุทธเหมือนเดิมเป็นปกติเหมือนเดิม แต่ว่าคนที่ นำไปปฏิบัติทำไม่ถูกต้อง เราก็ถือว่าเป็นปัจเจกนะคะอาจารย์คะ
ครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล
ค่ะ
ของบุคคลนั้น
ค่ะ
เคยมีผู้กล่าวว่า คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสัจธรรม นะครับ แล้วก็เมื่อประพฤติปฏิบัติตามนะครับแล้ว บังเกิดผลจริง นะครับ บังเกิดผลจริงเพราะฉะนั้น เขาจะตั้งใจนะครับมั่นคงที่จะนับถือพระพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าในโลกนี้ จะประพฤติผิดศีลผิดธรรมกันหมด ทั้งโลก แต่เขาก็ยังจะ นับถือพระพุทธศาสนาอยู่ เพราะว่าเชื่อมั่น ในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระพุทธ สัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
เพราะงั้นก็คือว่าจิตใจมั่นคง ไม่โอนเอ็นไปตาม เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมในโลกเนี่ยแต่ว่ามีความมั่นคงต่อพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าที่จะพูดนี้ก็คือว่า สร้างเหตุอย่างไรผลก็เกิดอย่างนั้น นะครับ
จริงค่ะ
จะดีจะชั่ว อยู่ที่ตัวเราหมด
จะสูงต่าง
จงกำหนดให้แน่อย่าแปรผัน
อืม
สร้างเหตุดีผลดีมีเช่นการสร้างเหตุชั่วผลนั้นก็ชั่วตาม แล้วก็จะได้รับผลตาม
ค่ะ
ทีนี้มันอยู่ที่ว่า เมื่อเราไม่ซื่อตรงต่อพระธรรมวินัยนะครับต่อพระธรรมวินัย แล้วก็ได้ประพฤติไปในทางทุจริต นะครับด้านใดด้านหนึ่งหรืออย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เมื่อ ผลของทุจริตนั้นยังไม่ให้ผล นะ ยังไม่ให้ผลเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่า สิ่งที่ทำนั้นหอมหวาน เหมือนกับน้ำผึ้ง
อืม
หรืออาจจะเห็นว่าบาปอกุศลความชั่วที่ทำนั้นมันดี นะครับมันหอมหวาน เหมือนกับน้ำผึ้ง
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อใดนี่ ผลของทุจริตนะครับ ให้ผลเนี่ย เมื่อนั้นเนี่ย เขาจะเห็นว่า สิ่งที่เขาทำไปนั้น มันเผ็ดร้อนนะมันให้ผลเผ็ดร้อน แล้วก็เป็นทุกข์ ถึงตายนะ หรือไม่ก็เป็นทุกข์ถึงปางตายได้ นั่นก็คือผลของทุจริตนะครับ ว่าเราได้ประพฤติไปนั้นน่ะ
ใช่
มันร้ายแรงมากน้อยแค่ไหน มันทำให้ สูญเสียประโยชน์หรือไปทำลายประโยชน์ ของบุคคลอื่น มากน้อยแค่ไหน นะครับ ผลความรุนแรงของทุจริตมันก็จะเกิดตามนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็
นอกจาก อืม
เรามา ประพฤติสุจริตนะครับให้สม่ำเสมอเนี่ย ให้สม่ำเสมอ ก็คือเสมอต้นเสมอปลาย นะครับ ประพฤติสุจริต1วันมีความสุข1วัน ประพฤติสุจริต1สัปดาห์มีความสุขทั้งสัปดาห์นะ ประพฤติสุจริตทั้งเดือนเดือนนั้นมีความสุขทั้งเดือนนะ ประพฤติสุจริต1ปี ก็มีความสุข1ปีนะทั้งปีมีความสุขเลยเพราะว่าไม่ เมื่อมาสำรวจตนเองแล้วไม่มีความประพฤติเสียหายอะไรเลยนะเป็นสุจริตหมด ก็ได้มีความสุข ก็มีความสุข1ปี แล้วก็ถ้าประพฤติสุจริตเนี่ยไปตลอดชีวิตเลย มีความสุขไปตลอดชีวิต
ใช่
จะไม่มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
ค่ะ
นอกจากไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นในชีวิตของเราแล้วเนี่ย
<clears throat>
เราก็ติเตียนตัวเองไม่ได้ อย่าพูดถึงคนอื่นมาติเตียนเลยตัวเราเองก็เราก็ติเตียนตัวเองไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เราทำลงไปมันดี
อืม
มันเป็นสุจริตอะโดยตลอดชีวิต
ค่ะใช่ใช่
ไม่มีอะไรที่ต้องมาติเตียนตัวเอง
ใช่
หรือมาตำหนิตัวเอง หรือมาคิดเสียใจ
ทีหลัง
ทีหลังไม่ใช่
อืม
มันก็จะมีความสุขไปตลอดชีวิตครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าประพฤติสุจริตลงวันใดเนี่ย ผล มันจะรออยู่ข้างหน้า จะรออยู่ข้างหน้า แต่ว่าในขณะที่ประพฤติเนี่ยมันเสียแล้ว นะในขณะที่ประพฤตินี่แหละมันเสียแล้ว
เพียงแต่ว่าผลปรากฏเป็นยังไงในอนาคต
ใช่
ช้าหรือเร็ว
ครับ เพราะว่าถ้ายังสุจริตเนี่ยประพฤติเวลาใดก็เป็นสุจริตเวลานั้น
และได้รับเวลานั้นด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ทุจริต ได้เวลานั้นเลยประพฤติเวลาไหนสุจริตเวลาไหนก็
อืม
นะครับได้ผลณเวลานั้นเลย
อืม
ทุจริต ประพฤติณเวลาไหน ก็ นะครับเกิดผลในเวลานั้นเลย เหมือนเราเอาสีไปแต้มผ้า เอาไปแต้มเวลาไหนเนี่ย เอาสีดำไปแต้มเวลาไหนก็เป็นสีดำ เวลานั้นเลย เอาสีขาวไปแต้มเวลาไหนก็เป็นสีขาวเวลานั้นเลยมันไม่ได้รอเวลานะ
อืม
ว่าแต้มณขณะนี้แล้วอีก1 นาที2 นาที1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง มันจึงจะขาวมันจึงจะดำไม่ใช่ มันขาวทันที
อาจารย์
มันดำทันที
อาจารย์กำลังจะบอกว่าคนที่แต้มเนี่ยคือคนที่เห็นคนแรกและรู้คนแรก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสุจริต การประพฤติตนสุจริตนะคะก็
ครับ
เราก็แต้มสีขาวลงไปในผ้าสีขาวซึ่งเราก็มองไม่เห็นว่ามันมีตำหนิจริงไหมคะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีความสุขโดยไม่ส่งผลต่อความเครียดสุขภาพหรือความระแวง ว่ากลัวว่าใครจะต้อง มารู้ว่าเราทำไม่ดีเพราะเราไม่ได้ทำไม่ดีเราทำดีตลอด
ใช่
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำทุจริต แล้วแต้มสีดำลงไปในผ้าขาวเราก็จะเป็นคนเห็นคนแรกอยู่เหมือนกัน แล้วเราก็กลัวว่า สีนั้นน่ะมันจะไปปรากฏให้คนอื่นเห็นด้วยเราก็จะเครียดแล้วก็จะระวังตัวตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วอยากจะบอกว่าก็คือ เมื่อประพฤติสุจริตเวลาใดเนี่ย จิตของเราเนี่ย
ของใส
จิตของเราก็ผ่องใสเวลานั้น จิตของเราก็เป็นบุญ เวลานั้นนะ ก็คือบุญก็คือธรรมชาติที่ จิตของเราสะอาดบริสุทธิ์ นะครับ ก็คือทำดีเวลาไหนประพฤติสุจริตเวลาไหนจิตสะอาดบริสุทธิ์เวลานั้น ทำชั่วเวลาไหน จิตก็เป็นบาปเป็นอกุศล นะครับมันก็เศร้าหมองนะเวลานั้นเลย
ใช่แววตาก็จะแสดงออกให้เห็นชัดเลยค่ะ
เดี๋ยวมันปรากฏทันทีครับปรากฏทันที
และที่สำคัญสุดนะคะอาจารย์คะคนที่ทำทุจริตเนี่ยไม่ใช่ส่งผลต่อตัวเองในเรื่องของสภาพจิตอย่างเดียวนะอาจารย์นะส่งในเรื่องของร่างกายด้วยสุขภาพร่างกายก็แย่ไปด้วยนะเพราะเกิดความเครียดเกิดความกดดัน
เพราะ ครับ
เกิดอะไรหลายๆอย่างที่สร้างความ ไม่สบายอกไม่สบายใจแก่ตนเองอะค่ะและทำให้ร่างกายแปรปรวนปั่นป่วน ทำงานไม่เป็นปกติ
ครับมันมีผล มันมีผลต่อเพราะว่า พอประพฤติไปแล้วเนี่ยจิตมันได้รับผล
อืม
ได้รับผลเมื่อจิตได้รับผลเนี่ยมันก็จะแสดงออกต่าง
ค่ะ
ๆเป็นความทุกข์เป็นความเดือดร้อนทันที เพราะฉะนั้นก็อย่าไปทำเลยครับ พูดกันง่ายๆคือว่าอย่าไปทำเลย
เออใช่
ทุจริตเนี่ยอย่าไปทำเลย
อาใช่จริงถูกต้อง
อย่าไปประพฤติเลย ให้ประพฤติสุจริต ให้มีความซื่อตรง ต่อพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ รับรองไม่ผิดพลาดแน่นอน
ใช่
แล้วก็จะเป็นชีวิตที่ไม่ผิดพลาด
อาจารย์คะเนี่ยล่วงเลยเวลามา25นาทีแล้ว
ครับก็จะสรุปไว้ตรงนี้ สรุปด้วย นะครับ พระดำรัสนะครับ หรือขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ถึงสุจริตนะครับ ว่า ธัมมังเจเล สุจริตัง นะครับ จงประพฤติสุจริตธรรม นะตังทุจริตังเจเล อย่าประพฤติทุจริต นะฮะ ธรรมจารีสุขังเสติผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข อัสมิงโลเกปรมิจะทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อันนี้เป็นผลนะ เป็นผล ของการประพฤติสุจริตธรรม อันนี้ก็มีพุทธพจน์นะครับที่กล่าวที่ตรัสถึงในเรื่องนี้ ต่อไปอีกว่า ยัสสะปาปังกตังกัมมังผู้ใดทำบาปกรรมไว้แล้ว กุศเลนะปหิยติละได้ด้วยการทำความดี คือเคยทำสิ่งที่ไม่ดีมา หรือว่าเคยประพฤติทุจริตมา แต่ละได้ด้วยการทำความดีด้วยการกลับมาประพฤติให้สุจริต
อืม
นะฮะ ท่านบอกว่าโสมังโลกังวภาเสติผู้นั้นย่อมส่งโลกนี้ให้สว่าง อัปภามุตโตวะจันทิมาเหมือนพระจันทร์ที่พ้นจากเมฆ แต่ทุจริตนะเหมือนเมฆ มันบังความสว่าง นะครับของพระจันทร์ไว้ แต่ว่าพอพ้นจากเมฆมาได้กลับมาประพฤติสุจริต มันก็ทำให้สว่างไสว นะครับส่องสว่างให้สว่างไสว
ใช่ ให้สมกับ
อันนี้
การเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนามนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ นั้นก็ฝากนะครับฝากไว้
ค่ะ
ว่า จงประพฤติธรรมให้สุจริตอย่าประพฤติธรรม หรือว่าอย่าประพฤติให้ทุจริต
ค่ะ ก่อนจบรายการนะคะ ขอฝากกลอนไว้หน่อยค่ะ กว่าจะลุกหลายทียังมีล้ม กว่าจะจมหลายทีมีผุดบ้าง กว่าจะโค่นหลายทีมีเจือจาง กว่าจะสร้างหลายทีมีทำลาย กว่าจะตื้นก่อนนั้นมันเคยลึก กว่าสำนึกก่อนนั้นมันเกือบสาย กว่าจะเกิดก่อนนั้นมันเกือบตาย กว่ารวยได้ก่อนนั้นมันเคยจน เพราะฉะนั้นในระหว่างทางชีวิตของเราทุกคนนะคะ มีทั้งสุขและทุกข์ มีทั้งอุปสรรค มีทั้งความสำเร็จ เรา ไม่มีใครที่จะสำเร็จโดยไม่เกิดอุปสรรคใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองลำบากคนเดียว ทุกคนก็มีความลำบาก คนที่ได้รับความเจริญก้าวหน้าในปัจจุบันก็ผ่านอุปสรรคมากันทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามแต่ที่จะทำให้เรามีความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม และไม่ไป ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและตัวเองเดือดร้อนนะคะ เราก็สามารถที่จะก้าวต่อไปด้วยความมั่นคงและมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ วันนี้รายการสนทนาภาษาเปรียญธรรมนะคะ ต้องยุติด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณท่านอาจารย์พันเอกพิเศษเสน่ห์เขียวมณีนะคะ เปรียญธรรมเก้านาคหลวงนะคะ ที่ได้ให้ความกระจ่างในเรื่องของ ความสุจริตธรรมนำสุขค่ะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ